พ่อผมเป็นนักดับเพลิง ไปทำงานไกลมาก ตรงนั้นคือสวรรค์ และยังบอกอีกว่า ถ้าผมไม่ดื้อไม่ซน พ่อจะกลับมาหาผม <sighs> คิดถึงพ่อจังเลย เมื่อไหร่พ่อจะกลับมา
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรีบให้นะคะค่ะ ค่ะ
พี่ครับ พี่ครับ พี่ช่วยส่งจดหมายไปให้พ่อผมได้ไหมครับ
ขอโทษทีนะหนูตอนนี้พี่ยุ่งมากเลยอ่ะไปก่อนนะ
ครับ พี่ครับ พี่ช่วยส่งจดหมายนี้ไปให้พ่อผมได้ไหมครับ
น้อง พอดีพี่ต้องรีบไปทำงาน พี่ไม่มีเวลาคุยกับน้องหรอกนะ เดี๋ยวน้องเอาจดหมายเนี้ยกลับไปให้แม่น้องไปส่งให้นะ
ขอบคุณครับ
น้องครับ พี่ขอดูจดหมายของน้องหน่อยได้ไหมครับ
พี่ครับ วันนี้เป็นวันพ่อ พี่ช่วยส่งจดหมายไปให้พ่อผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วหนูรู้เหรอว่าพ่อของหนูอยู่ที่ไหน
แม่ผมบอกว่า พ่อผมเป็นนักดับเพลิง ไปทำงานไกลมาก ตรงนั้นคือสวรรค์ และยังบอกอีกว่า ถ้าผมไม่ดื้อไม่ซน พ่อจะกลับมาหาผม ตอนนี้ผมเป็นเด็กดีแล้ว แถมยังสอบได้ที่หนึ่งของห้อง แต่พ่อยังไม่กลับมาหาผมเลย
งั้นพี่รับปากหนูนะ ว่าพี่จะเป็นคนส่งจดหมายนี้ให้ แล้วพี่จะให้พ่อของหนูอ่ะส่งจดหมายกลับมาโอเคไหมครับ
จริงเหรอครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
แม่ครับ พ่อตอบจดหมายกลับมาแล้ว แม่อ่านให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิลูก มาเดี๋ยวแม่อ่านให้นะ ลูกจ๋า พ่อได้รับจดหมายของหนูแล้วนะ พ่อคิดถึงลูกและคุณแม่มากนะ หนูจะต้องเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ดูแลแม่ให้ดีๆนะ ถ้าหากหนูคิดถึงพ่อเมื่อไหร่ ให้หนูมองท้องฟ้า เมื่อใดที่ดาวกระพริบ นั่นหมายความว่า พ่อคิดถึงลูก คิดถึงลูก
แม่ครับแม่ร้องไห้ทำไมครับ